เตาอบควรเลือกซื้อตั้งแต่กี่ลิตร เป็นคำถามที่กว้างมากเลยครับ แต่ทีนี้พี่เอฟจะมีข้อแนะนำในการเลือกเตาอบนิดนึงว่า การที่เราจะเลือกเตาอบเนี่ยให้เราถามตัวเองก่อนว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราจะอบหรือขนมที่เราจะอบเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อย่างเช่นคุกกี้บราวนี่เค้กถาดเค้กปอนด์ขนมปังครัวซองนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยมันใช้เตาอบที่ขนาดและประเภทแตกต่างกันไปเนาะทีนี้ถ้าเราเลือกประเภทของขนมที่เราจะทำได้แล้วเนี่ยก็มาดูในเรื่องของปริมาณนะครับทีนี้มันก็จะมีอย่างอื่นที่มาสอดคล้องอีกพอเรื่องของประเภทและปริมาณเนี่ยมันก็จะบ่งบอกชนิดของเตาอบว่าเราจะใช้เตาอบประเภทไหนขนาดกี่ลิตรนะครับซึ่งมันก็จะต้องไปสอดคล้องกับเครื่องผสมอีกนะครับเพราะฉะนั้นสี่อย่างนี้มันจะต้องสอดคล้องกันนะครับก็พี่เอฟก็แนะนำว่าให้เริ่มจากการที่เราคิดก่อนว่าเราจะเลือก Product อะไรนะครับปริมาณในการอบจะเท่าไหร่นะครับแล้วค่อยมาเลือกเตาแล้วก็เครื่องผสมนะครับให้ทุกอย่างมันมีความสมดุลกันนะครับก้าวไปข้างหน้าได้ไวไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด พี่เอฟมีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ แอท ไซน์ The Taste Catcher แล้วพบกันนะครับ